กลุ่มนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับในทีมที่ 3 นั้นนำเสนอจากทีม Smart PRC ครับของโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัยเชียงใหม่ครับกับชื่อนวัตกรรม Intelligent Classroom ห้องเรียนอัจฉริยะเอาปรบมือให้กับน้องๆเลยครับ แหม ต้องขนลุกอีกแน่ๆเลยเนี่ยทีมนี้เนี่ยดูเขาแบบเห็นไหมฮะลึกลับซับซ้อนมีเขาเรียกว่า mechanic มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าทีมนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ จะนำเสนอแบบไหนนะฮะถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จะเป็นอย่างไรถ้าห้องเรียนของเราสามารถจัดการระบบทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างประหยัด และสามารถจัดการระบบเทคโนโลยีได้อย่างแม่นยำ วินาทีต่อไปนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังการนำเสนอของพวกเรา วันนี้มาในหัวข้อที่มีชื่อว่า Intelligent Classroom ห้องเรียนอัจฉริยะครับ สมาชิกของพวกเรามีดังต่อไปนี้ กระผมเด็กชายกมลภูถิตบุญนิมิตร
ผมเด็กชายรวินชูชัยศรี
กับผมเด็กชายศักดิ์นาอินทสิทธิ์
กับผมเด็กชายสุวิจักรชัยสุข สำหรับโค้ชของพวกเราคุณครูธีรพัฒน์สามัคคี
พวกเราทีม Smart PRC
ทำไมต้องเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ
เพราะห้องเรียนอัจฉริยะสามารถจัดการระบบทรัพยากรมนุษย์ที่มีจำนวนมาก โดยโรงเรียนปรินส์รอยัลวิทยาลัยของพวกเรา มีทั้งนักเรียนและบุคลากรจำนวนมาก จึงทำให้ยากต่อการจัดการยังไงล่ะ เราจึงมีไอเดียที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว
ทำไมต้องเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ
เพราะห้องเรียนอัจฉริยะสามารถจัดการทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างประหยัด โดยสาเหตุมาจากการลืมทั้งปิดไฟ ปิดแอร์ จึงทำให้สูญเสียทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลือง ในการใช้ห้องเรียนครั้งหนึ่งคิดเป็น 9 ชั่วโมงต่อวัน แต่ถ้าลืมก็จะสูญเสียมากกว่านั้น เราจึงมีเซ็นเซอร์ในการตรวจสอบการปิดเปิดให้เราเอง
ทำไมต้องเป็นห้องเรียนอัจฉริยะ
เพราะห้องเรียนอัจฉริยะสามารถพัฒนาการแจ้งเตือนด้วยเทคโนโลยีเซ็นเซอร์ ทุกคนสงสัยกันไหมครับ ว่าการรับมือภัยพิบัติหรือแผ่นดินไหวที่ประเทศญี่ปุ่น เขาได้รับการแจ้งเตือนจากที่ใด และใช่ครับ หนึ่งในนั้นคือการแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือ เราจึงอยากหยิบยกความคิดนี้มาใช้กับห้องเรียนอัจฉริยะของพวกเรา โดยในอนาคตเราอยากให้พัฒนาการแจ้งเตือนให้ดียิ่งขึ้น
นวัตกรรมทำงานอย่างไร
นี่คือโปรแกรมการทำงานของกล้องสแกนหน้าครับ นี่คือโปรแกรมการทำงานของประตูอัตโนมัติครับ นี่คือโปรแกรมการทำงานของพัดลมและไฟอัตโนมัติครับ นี่คือโปรแกรมการทำงานของระบบ IoT ครับ นี่คือโปรแกรมการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวครับ
Our Smart Classroom
What can our classroom do?
Our classroom can detect earthquakes. It can check students' attendance by facial recognition system and inform the teachers. Students can use the facial recognition system to enter the classroom through automatic doors. After entering the classroom, the lights will automatically go on and will be off when the room is empty. We can also set the fans to automatically turn on or off when in need or not needed. Thank you.
Thank you.
เอาละครับ ปรบมือให้กับ Smart PRC จากโรงเรียน Prince Royal วิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่